เวที The Games Award ผู้ให้รางวัล Game of the Year อันเปรียบเสมือนการได้รับรางวัลออสการ์ในวงการภาพยนตร์ รางวัลนี้ก็ทำให้เหล่าสาวกของค่ายเกมต่างๆ ออกมาคุยขิงข่ากันได้อย่างเต็มที่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันก็ทำให้ค่ายเกมสามารถเอาป้ายมาแปะเป็นเวอร์ชั่น Game of the Year มาขายซ้ำได้ แต่ถึงบางเกมจะไม่ได้รางวัลก็ยังหามาแปะกันได้ไม่ใช่ปัญหา ปีนี้ก็มีเกมใหญ่ตัวเต็งอยู่ 2 เกมนั่นก็คือเกม Elden Ring และเกม God of War Ragnarok แต่ทุกคนก็คงจะทราบดีนะครับว่าถ้าเป็นคะแนน Popular Vote แล้ว ยังไงแมวก็ชนะทุกสิ่ง และถึงแม้คนจะสนใจแค่รางวัลใหญ่ Game of the Year และความตื่นเต้นที่เหลือของการประกาศรางวัลนี้ ก็กลายเป็น part ที่เปิดตัวเกมใหม่ๆมากมาย แต่ก็ใช่ว่าเราจะปล่อยเบลอรางวัลต่างๆ มากมาย ที่ตอบแทนให้แก่เหล่า Developer ที่มีความพยายามเหล่านี้ได้ อย่างหมวดนี้ก็เป็นหมวดที่ขายเกลือให้เราเหล่าผู้เล่นมากมาย โดยไม่ถงไม่ถามสุขภาพซักคำ ส่วนหมวดนี้ผมก็อยากจะตั้งรางวัลพิเศษให้กับสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ Cyberpunk Edge Runner รางวัลแอนิเมชันที่ทำให้เกมที่คนก่นด่าทั่วสารทิศกลับมามีคนเล่นใหม่อีกรอบ ก็เพราะว่า เอาล่ะ ผมไม่ spoil ดีกว่า แต่ที่แน่ ๆ คือเกมนี้มีทั้งคนเล่นหน้าใหม่และหน้าเก่าเข้ามาเล่นอย่างไม่ขาดสายช่วงอนิเมะนี้ปล่อยออกมา จนทำให้ผู้กำกับ quest ของเกมนี้ถึงกับน้ำตาคลอเบ้าจากการประสบความสำเร็จนี้ ซึ่งจริงๆ แล้วผู้เล่นที่ซื้อเกม Day One บนเครื่องคอนโซลนั้น ได้หลั่งน้ำตาให้กับเกมนี้มาก่อนนานมากๆแล้ว ต้องขอขอบคุณสตูดิโอ Trigger ที่เป็นสตูดิโอ create waifu ชั้นยอด ใช่ครับ ผมสารภาพเลยว่าผมดูแอนิเมชันของค่ายนี้ เพราะเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องล้วนๆเลย
終わったよ。前は？あっ、嘘。
แน่นอนครับ หมวดเกมที่ไม่ได้เป็นหมวดเกมมหาชน ก็มักจะได้รับความสนใจน้อย และถูกจัดไว้ท้ายตาราง และเกมส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเกมชื่อเดิมๆ เปลี่ยนแค่ตัวเลขต่อท้ายให้ขายใหม่ได้ แต่สิ่งที่แปลกใหม่ก็เกิดขึ้นกับหมวดเกม fighting ครับ ใครก็ได้บอกผมทีครับว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรจัดเกมนี้ลงมาในหมวด fighting ครับ เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็มา preview งานเกมสุดยิ่งใหญ่ประมาณนี้ก่อน คิดว่าครั้งนี้ก็คงมีเซอร์ไพรส์อีกเช่นเคย ใครชอบเกมไหนก็เชียร์กันตามสะดวกนะครับ ว่าแต่ยังไม่ได้ลืมกันใช่ไหมครับว่า Horizon ก็เข้าชิงรางวัลเกมปีนี้ด้วยนะ